อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหีติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสทิกินเจเทโวเยสโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเมสิทธิราพังชนานะเยมณีจินดาปิยังจาทนังสัพเพชนาบหุชนาปิยังมะมะสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานาสันตุปัตวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริราหูปสามนังธรรมเตเชนะโสตินานาสันตุปัตวา สัพเพพยาวูปสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหูเนยังปาหูเนยังสังฆเตเชนะโสตินานาสันตุปัตวาสัพเพโรคาวูปัสเมนตุเต อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวินยูหีติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติจินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโฆนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจมหาราชาตะวังมังโพสัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสทิกินติเทโวเยสโกปัจจังตัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังคันตังสารีปุตโตภวันตุเมสิทธิราพังชนานะเย มณีจินดา piyaṃ ca dhanaṃ sabbe janā bahūjanā piyaṃ mama. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Cindāmaṇi piyaṃ mantaṃ yasaṃ dāsaṃ ko naṃ upasanti sinehaṃ mātā pitā va orahaṃ pabotanca mahārājā tvaṃ maṃ posathu no dīpaṅkare devo supposeti kiñci devo ye sakko paccaṃ tasmiṃ kiññe vā dattā piyaṃ kantaṃ sāriputtaṃ bhavantu me siddhilābhaṃ janānaye maṇi cindā piyañca dhanaṃ sabbe janā bahūjanā piyaṃ mama. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te.